สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะมานะครับเปิดเผยข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมกันนะครับองค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับ สวยงามมากแถมมีด้านหลังมีรอยลายเซ็นท่านด้วยนะครับ เห็นไหมครับมีรอยลายเซ็นด้วย ถือว่าเป็นพระที่สมดุลมากนะครับพระในกุ หน้าวัดแหละครับ ตอนแรกก็เซียนก็ไม่ค่อย ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้การันตีเพราะว่า มาไม่เคยไม่เคยเห็น แต่บังเอิญแล้วเอิญแล้วกูนี่เนี่ยพระองค์นี้นะครับได้มาจากกุ หลังจากกุแตก บรรดาเซียนในวงกว้างก็เริ่มเริ่มเริ่มหันมาเสาะหาศึกษาแล้วก็เล่นเล่นกันแล้วครับ ตอนนี้ถ้าเป็น ยุคสมัยที่เงินทอง มันยังยั่งยืน นะครับ ยังยังมีความมั่นคงอยู่นะครับ องค์นี้ก็ว่าเป็นล้านนะครับเพราะมีลายเซ็นด้วย นะครับปกติท่านจะไม่ค่อยเซ็นไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีลายจาน นะครับ อันนี้จานมือ จานธรรมชาติมากนะครับลึก จานสลึกเลยตรงนี้ เห็นไหมครับ ปิดทองก็เป็นทองเก่าครับทองเป็นเนื้อเดียวกับองค์พระไปแล้วนะครับ สวยงามมากเห็นไหมครับยันเขียนยันไว้ถูกต้องสวยงาม นะครับท่านใด ถ้าไม่มีปัญหาสภาวะเศรษฐกิจนะครับพระองค์นี้สามารถปล่อยได้ถึงหลักล้านหลักล้านหลักหลักล้านเลย นะครับแต่ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองขนาดนี้ครับ นะไม่ต้องเอามากนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนม นะหรือว่าตะกั่วพันปีที่เซียน พื้นที่เขาเรียกกันนะครับมีพอดีมีคนหนึ่ง โทรเข้ามาแลกคุยกับทาง ทางทางเมสเสจนะครับว่าอาจารย์อย่าเพิ่งปล่อยใคร องค์นี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อนะ เรียกตะกั่วพันปี หรือตะกั่วเนื้อ น้ำนมนะครับเนื้อน้ำนม เขาบอกว่าถ้ายังหาองค์ที่สองไม่ได้อย่าเพิ่งขายให้ใคร นะครับเพิ่งเดินผมมีพิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่งนะที่เขาบอกว่าเขาไม่เล่นกันไม่เล่นกัน มีน้อยมันมีน้อยครับ ยังอยู่อีกองค์หนึ่งนะครับที่ที่มีให้ให้ชมกัน นะครับเอางี้แล้วกันเส้นนี้ทั้งเส้นเลยอ่ะ นะครับ เอาไปทั้งเส้นเลยทั้งปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ นะครับ แค่ไม่ค่อยชัดครับแล้วก็เหรียญ เหรียญลงยา เหรียญลงยาหลวงปู่นะครับหลวงปู่ทวด ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับ ลงยาสีส้ม นะครับ หนึ่งองค์แล้วก็ครับเม็ดเม็ดเงินร้อย นะครับเม็ดเงินร้อย อ่ะชุดนี้ครับผมเปิด ในราคาที่ จับต้องได้นะครับ ยกชุดไปเลย นะครับยกชุดนี้ไปเลยนะทั้งชุดทั้งสร้อยทั้งอะไรไปเลยครับอ่าผมเปิดให้แสนหนึ่ง นะครับท่านใดสนใจก็นะกินกลางเข้ามาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับหรือนั่งกินกาแฟคุยกันก็ได้นะครับบรรยากาศจะได้ลื่นลมหน่อย นะครับ เอาสัก กี่แสนดี หมดนี่เอาสักเอา เอาพระสัก พระสักสองแสนแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่มีอันนี้มีพันพราคาพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีการร้อยสร้อยเงินแต่งสร้อยเงินไว้นะครับมีไม้ งิ้วดำนะครับเป็นตัวเป็นตัวตกแต่งนะครับแล้วมีเงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับ เอาอันนี้ก็ได้กันได้สนใจก็เปิดให้นะครับในราคาที่ นะครับท่านพอใจ นะครับ เอาสักเท่าไหร่ดีเอาสักห้าครึ่งหนึ่งเอาห้าแสนเนาะ นะครับท่านใดสนใจเชิญได้เลยนะครับ ครับห้าแสน